กลับมาอีกครั้งกับ ASTRONEER ครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะทำภารกิจกันต่อ เดี๋ยวผมขอเช็คภารกิจก่อนนะฮะ มันจะมีภารกิจที่เรารับได้อยู่ อัปเดตจากครั้งที่แล้วนะฮะ เราสร้าง เรียกว่าตัวจุดเชื้อเพลิงแบบใหม่ได้ที่ไม่ต้องทิ้งนะฮะ reusable ก็คือนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เป็นไฮดราซีน ก็คือเอาแร่เนาะมาใช้งานเติมเรื่อยๆครับ เป็นถังน้ำมันละ <laughs> จริง คือพอทำภารกิจปุ๊บมันก็ให้อันเนี้ยมาใช้อีกครับ ไอ hydrazine thruster เนี่ย ตัวจุดระเบิดเรามีละไว้ก่อน โอเค ทีนี้ผมจะทำให้ดูเลยว่าไฮดราซีนเนี่ยมันใช้อะไรบ้างแอมโมเนียมกับ แอมโมเนียมกับแอมโมเนียมล้วนๆเลยฮะนี่มันคือเจ้านี่เนาะทีนี้มันหาได้ทั่วไปเนี่ยแหละ หาได้ทั่วไปแบบ ทั่วไปทั่วไปเลย ผมอยากได้เจ้านี่แล้วสิ เอาออกทั้งหมดได้ไหมพอดีฉันอยากใช้ถังอ่ะ ว่านี้ก็ให้เขาเก็บไว้ใช้ดี มันคือ medium resource canister นะฮะ เดี๋ยวเราเช็คก่อนว่ามันมาจากเครื่องไหน น่าจะกลางๆไหม medium ก็คือเป็นถังเก็บวัสดุขนาดกลาง พลาสติกกับแก้วนะฮะ ก็น่าจะง่ายอยู่ แก้ว เราจะทำอย่างไรกับแก้วได้บ้าง ควอตซ์แล้วพลาสติกล่ะ คาร์บอนกับ compound คาร์บอน1 compound 1โอเค ของกล้วยกล้วย คาร์บอนก็คือออร์แกนิกเผานะ compound คือเจ้านี่ โอ้ ต้องเผาก่อน โอเค ทีนี้ก็รอครับ รอมันเผาเล็กน้อย มันเผาอะขออีกครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ถัง ไม่ได้ขอทั้งถัง มัน 3-4 อันแหละ อันนี้อะไรอะมันจะถูก craft ทิ้งไว้นะ โอเค ควอตซ์แน่ใจว่าเสร็จยังนะ ยัง โอเค นี่คือเสร็จแล้ว ก็ต้องเผาเหมือนกัน ไม่มีปัญหาเลย เราทำได้ง่ายๆ easy ถังเนี่ยครับ เป็นไปได้ก็เยอะๆเลยอะ you know เยอะๆ เราจะเอาน้องออกมาทิ้งนะ เพื่อจะเอาถังไปเก็บแร่อย่างอื่นเนาะ เราจะเป็นถังแอมโมเนียมโดยเฉพาะ1ถัง Come on เจ้าถังเปล่า เจ้าจะอยู่เช่นนี้ เยี่ยม อีกสักถังก็คงจะดี คาร์บอน คาร์บอน คาร์บอนครับ อยากได้ compound อีก รู้สึกอยากได้สัก3ถังจะล้นไปไหม น่าจะล้นไป จริงๆ3ถังก็ล้นนะ2ถังพอไหม2ถัง 2ถังแล้วอีกช่องไว้สารพัดประโยชน์ 2ถังพอครับ หรือ3เลย 3เลยก็ได้นะ 3ไปให้มันจบๆ เตรียมของมาแล้วครับ ไม่ใช่อะไร เราเตรียมของสำหรับ3ถังละ ทำไมน้องเผานานจังอะ ถ้าเผานานจริงว่าไม่ได้ พลาสติก number 1 and plastic number 2 แก้วครับคนอันนี้ยังไม่เสร็จเลย โอ้แก้วสักชิ้นมาละ อยู่ไหน ความสวยงามของแร่ควอตซ์นะฮะ อันนี้ก็จะนานอีกเช่นกัน ไม่เป็นไรครับ นานเราค่อยตัดออก ปิ้งอะไรปิ้งพลาสติก number 2 แล้วก็แก้ว number 2 นะฮะระหว่างที่เจ้านั่นกำลังเขาเรียกว่านี่คือสิ่งที่เรียกว่า 3D printing นะฮะเราก็จะเอาสารที่เราใช้เนี่ยใส่ลงไปนะแล้วเครื่องจักรก็จะละลายสารเหล่านี้เพื่อเขียนมันออกมานะฮะเป็นไงสารพัดประโยชน์เหมือนที่เราใช้ print model กันในโลกความจริงนะฮะแก้วได้ละขอเอาแร่ที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยมาเก็บไว้ก่อนนะอาร์กอนอาร์กอนเหรอพ่อหนุ่มอาร์กอนไว้นี่ถังนี้อาจจะเป็นไฮดราซีนไหมไม่รู้เก็บได้ไหมนะครับเพราะมันต้องผลิตจากอันนี้นะไฮดราซีนแอมโมเนียมล้วนๆเราค่อยเอาไปสำรวจแอมโมเนียมว้าวมาแล้วเจ้าถัง ขออีกถัง ถังเดียวไม่พอและนี่ก็คือผลจากการใช้โมเดล printing นะฮะเราได้ถังเก็บวัสดุที่2มา400เองอะเพื่อนว้าใบเราก็มีเยอะเนี่ย drill mod ว่าไง drill mod ที่2 tungsten carbide มันคืออะไร tungsten carbide อ้าวทังสเตนกับคาร์บอนจริงเหรอเฮ้ยก็ได้แล้วดิใช่ไหม drill mod 2ก็ได้แล้วดิมีอะไรที่จำเป็นที่เราควรใช้ไหม rover rover อยากรู้ rover medium rover รถรางเนี่ยมันจะต้องสร้างระบบรางนะครับก็เลยคิดว่าไม่ใช่สำหรับดาวนี้ medium rover พลาสติกกับ rubber rubber ใช้อะไรอะ rubber organic resin ก็ได้เลยอะงั้นผมเอาผมซื้อ medium ซื้อครับพลาสติก2 rubber 1เมื่อกี้เขาบอกว่าเรซินโอ้โห organic resin 1กับคาร์บอน1นะฮะนี่เราไม่มีเรซินแล้วเหรอ เยอะเยอะไป ผมขอเช็คตรงนี้ก่อนขอดูวิธี ขอดูหน้าตาโรเวอร์มันนะครับ โอ้ rubber please organic ไงเพื่อนอ้าวแล้วไหนว่าคาร์บอนดูมาจากอะไร tungsten carbide ปะถ้างั้นเอามาด้วย เก็บกันโอ้อันนี้ tungsten carbide อยู่แล้วนี่อันนั้นก็คือเราจะสร้างแล้วเราก็ลืมมันไปนะฮะโอเค rubber พลาสติก2พลาสติกมาจากความจำสั้นเหรอเร็วหรือเปล่าเราเดินไปปลดล็อกโรเวอร์ก่อนงั้นขอคู่มือสร้างโรเวอร์ด่วน medium rover ไม่ได้ใช้คำนี้เลย บอกมันมี big rover rover ทำไมนั่นไง large rover large rover นี่ของโคตรดีครับ 5,000 อลูมิเนียมอลลอยอลูมิเนียมอลลอยสร้างอย่างไรอลูมิเนียมกับ copper เฮ้ยของง่ายๆเอาไปตามทางของเราเถอะนะพลาสติก2 compound ยังครับยังไม่ได้ไปไหนยังไม่ได้ไปไหนเพราะว่ายังติดอยู่กับไอเดียการ craft ของเพิ่มเติมแต่มันน่าจะนานนะกี่นาทีอันนี้ไม่บอกเลยอ่ะไปเถอะ โอเค go แอมโมเนียมนะจุดประสงค์หลักของเราใช้เป็นรถบรรทุกแล้วน่าจะแบกไปกับโรเวอร์น่าจะดีกว่าเนาะใช่ไหมผมว่าแอมโมเนียมมันอยู่ในป่านี่แหละฮะเราก็เจอในป่าออกบ่อยเรื่องมันไม่แรงไม่มีแรงแซงเลยจ้า compound ว่าไง compound ผมขอ compound หน่อยครับแร่ธรรมชาติ วันนึงมันจะหมดปะวะเอาเมกเอาเมก ถังแรก compound ถัง2เรซินถัง3แอมโมเนียมโอเค ตัดไปเอามาอีก เอามาอีกดีฮะมันเก็บได้เยอะดีได้เดี๋ยวแบบนี้ผมก็จะตัดสคริปต์เอาจะได้ไม่น่าเบื่อนะตัดจากชั่วโมงหนึ่งเหลือ10 นาทีแบตหมดจ้า compound แค่นี้ก็พอละไปครับจุดประสงค์หลักเราคือแอมโมเนียมนะฮะรถอย่าคว่ำรถอย่าคว่ำจริงๆเราก็เจอมันในป่าแบบนี้บ่อยนะเดี๋ยวต้องเลื้อยเข้าไปอ่ะเลื้อยเข้าไปดูอ่ะวนรอบบ้านแล้วหนึ่งรอบ วนภูเขารอบบ้านแล้วเสร็จหนึ่งรอบครับนั่นไงเอาเรซินก่อน เห็นเรซินก่อนเราทำหัว drill แบบพิเศษดีไหมมันจะมีหัวขุดที่ไม่ทำลายพื้นใช่ไหม Handle all terrain surface ไม่ใช่ อันนี้อ่ะ Prevent terrain deformation นี่ไงใช้ zinc อันนี้ครับสังกะสีอ่ะสังกะสีเหมือนดาวนี้มีเนาะใช่ไหม Sphalerite เนี่ยเราไม่คิดจะเอามาใช้ เราไม่คิดจะเอามาใช้ไงออร์แกนิกขออนุญาตทิ้งเกลื่อนกลาดนะฮะเพราะฉันไม่อยากได้แกเท่าไหร่ไปหมดเร็วเดี๋ยวแบบนี้ ขอหน่อยฮะเอามาอีก เหล่าแอมโมเนียมทั้งหลายขอทิ้งออร์แกนิกนะครับ น่าจะได้ประมาณหนึ่งเอาอีกได้ไหมเอามาเยอะๆเลยครับได้โปรดวันนี้นี่โคตรเยอะก็คือลงไปลึกมากน่าจะไปได้หลายดาวนะโอเคอันนี้ก่อนขอกลับที่พักจะได้ไป craft หัวขุดที่ไม่ทำลายหน้าดินด้วยนะถ้าสมมติมันไม่ทำลายหน้าดินแล้วแร่ข้างใต้นี่ดูดขึ้นมาเลยไหมก็ไม่น่าปะลองขุดหน้าดินอยู่ดีปะโอเคเราก็จะเจ้านี่มาสกัดด้วยนะแน่นอนว่าสิ่งที่ฉันต้องการเรซินแล้วกัน ครบถ้วนกระบวนความ นี่ครับไฮดราซีนก็จะแสดงให้ทุกคนเห็นได้นะฮะไฮดราซีนอ๋อ sphalerite นะเยอะนักไม่ใช่หรือก็เอา sphalerite มาเผานะฮะ rover medium rover พลาสติก2 rubber 1พลาสติกอีกได้ไหมคาร์บอนกับ compound นี่ขอ compound หน่อยเด้อ zinc มาครับเราได้ยังวะหนึ่งหัวเจาะที่ไม่ทำลายพื้นผิวนะครับ Inhibitor allow collection of resource while prevent terrain deformation นี่แหละ inhibitor นะจำชื่อมันไว้ Hello ปืนมันใส่ได้แค่3ตัวสินะ เดี๋ยวลองไปใช้กัน เอา hydrazine แล้วก็เหมือนจะ craft ได้แล้วนะ สิ่งที่ผมเรียกหามาหลาย episode นั่นก็คือ medium rover แต่ก็เป็นแค่ medium นะครับ เหมือนมันจะมี large ด้วย 400มันเท่ากับ buggy เลยมันน่าจะมีช่องเก็บของอะประเด็นสำคัญ เอาอีก เอา hydrazine อีกอันนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราลองไปแปะที่เชื้อเพลิงให้ดู สบายสบาย เดี๋ยวเราจะเริ่มมองหาดาวอื่นมาแล้วเนาะคาริดอร์ครับ จุดหมายต่อไปนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปปิด episode กันที่คาริดอร์นะฮะ เต็มถังครับพี่ นี่ รอบที่แล้วมันเรียกว่าตัวเชื้อเพลิงเก่านะฮะ มันจะเขียนว่า ผมไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่า ตรงนี้คือตัวเชื้อเพลิงเก่าครับที่พอถอดออกมาแล้วมัน ignite ได้ครับ มันก็เลยขึ้นไป น่าจะขึ้นไปอยู่บนชั้นบรรยากาศ ตัวเชื้อเพลิงเก่ามันบอกว่าได้แค่4 launch ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าอันนี้ไม่ได้กี่ launch 24 ครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะนับครั้งหนึ่งเป็น กี่ launch นะ โอเค แต่จริงเราควรจะ สำรองเอาไว้นะฮะพอไปแล้วถ้ามันหมดบ้องหนึ่งเลยก็คือพวกเรซินนี่น่าจะไม่ต้องขุดแล้ว resin compound อย่างนี้เนาะฮัลโหลเอาอันนี้ออก tungsten carbide ยังคาอยู่นะ tungsten carbide ของเราเฮ้ยเอาละขออนุญาตเปิด medium rover ก่อน มี4ช่องก็ต้องมีที่นั่งใช่ไหมต่อได้ด้วยอ่ะดีเดแต่สิ่งที่จำเป็นต้องมีก็คือ สิ่งที่เรียกว่า rover seat นะฮะ rover seat ก็ใช้แล้ว2ช่องกับนี้ได้ไหมล่ะ <laughs> ถามจริงพูดเล่นนะพูดเล่นก็ใช้เพิ่มครับเปิดประจำการโอ้นี่ขนาด medium นะ <laughs> ไม่โอเคโอเคโอเคค่อยๆค่อยๆรถมันใหญ่รถมันใหญ่นะใจเย็นใจเย็นอ้อมไปก็ได้โชคดีของมันไม่ปลิวนะล้อใหญ่มากเป้าหมายต่อไปคือ large rover เลยไม่รู้แหละว่าเหมาะกับดาวนี้หรือเปล่าแต่จะใช้อะมีปัญหาไหมโอเคอ่ะและสิ่งที่เราจะทำก็คือ ขออนุญาตปลดประจำการหนูนะฮะน้องน่ารักน้องน่ารักแต่น้องจะปลดประจำการอยู่ตรงนี้เนาะกินมันก็มีไฟออกด้านหน้าใช่ไหมสายถึงหรือเปล่าก่อนหรืออ๋อสองช่องหลังจะหายไปเลยเราไม่จำเป็นต้องปลดประการก็ได้อุ้ยได้ไหมอ่ะขอลองได้ไหมไหนๆมันก็แต่มันมีความยาวจำเพาะอยู่นะฮะมันบอกว่ายาวได้แค่สี่แถวเนาะใช่แล้วถ้าด้านนี้จะให้อ๋อไม่ได้แล้วนะโอเคปลดประจำการก็ปลดประจำการอุ้ย จนได้ น้องแบตหมดน้องบอกว่าทนไม่ไหวแล้วโอเคพาน้องไปปลดประจำการสวยๆนะอยู่ในที่สุดคูลโหหลังลอยเลยคุณมันหนักข้างหน้า <laughs> มันหนักข้างหน้าเนี่ยรถมันหนักหน้ามากโอเคชาร์จแบตให้เต็ม โอเคครับหยุดความสนุกกันไว้ก่อนและเราจะไปปิดคลิปกันที่คาริดอร์นะฮะ คาริดอร์ใช่เลยจะมีแร่ใหม่ด้วยที่ยังไม่จำเป็นหรอกแต่ เราจะไปสำรวจ นี่ปะคาริดอร์นี่นะฮะคาริดอร์ไป ยังไม่ได้สำรวจด้วยประเด็น ขอเรียนรู้เราห่างกำลังจะลงคาริดอร์นะฮะมีแร่ malachite wolframite นะอ๋อโอเค wolframite เราเคยเจอแล้ว malachite นี่ copper ปะแก๊สจะมีไฮโดรเจนกับซัลเฟอร์ครับ บรรยากาศเบาบาง sun blast นี่เดี๋ยวผมขอหาที่ลงก่อนไม่แน่ใจว่ามีสถานีลงจอดคาอยู่บ้างไหมนะฮะเดี๋ยวเช็คไปก่อนถ้ามีก็ดีนะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรอ่ะถ้าไม่มีก็ลงใกล้ๆแกนดาวนะ โอ้ is a dry heat นะครับแสดงว่าดาวนี้เน้นความร้อน Sun Blast เมื่อกี้เนาะที่สารานุกรมพูดถึงเป็นพิษระดับกลางแสงอาทิตย์แรงมากดาวนี้ต้องใช้เฮ้ยใช้ไปแค่200เองอะ fuel อยู่ได้สบายๆว่ะเชื้อเพลิงมาอุ๊ยเชื้อเพลิงใหม่ใช้ไรกว่าเดิมเราเรียนรู้จากดาวอื่นแล้วนะฮะว่าพืชเป็นพิษของดาวอื่นเนี่ยจะรุนแรงมากโอเคเดี๋ยวปิดคลิปกันไปเท่านี้ก่อนครับว้าวนั่นแหละสแกนไบต์ใหม่อ่ะเดี๋ยวปิดคลิปกันไปเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวเรามาพบกัน part หน้ากับการผจญภัยในดาวแห่งแสงอาทิตย์ โอเค see you บ๊ายบายครับทุกคน